วันนี้เราจะมาทำ กล้วยหิมะ กล้วยฉาบหิมะกัน
อืม
ลองทำดูนะคะ เพราะว่าเรามีกล้วยน้ำว้าที่ยังไม่สุก เมื่อวานนี้ไปซื้อมา
ใช่
จะลองทำดูค่ะ
นี่นะครับ ตรงนี้ก็หั่นมาใส่มะนาวก่อนนะครับอันนี้เราทำมาก่อนล่วงหน้านะครับ เอามาแช่ไว้ในน้ำมะนาว
น้ำเปล่า
ใช่
บีบน้ำมะนาวใส่
บีบ ใช่ครับแต่อันนี้เราใส่ไปในมะนาวเลย
ลูกหนึ่ง เพื่ออะไรคะ
ไม่รู้ครับ <laughs>
เพื่อไม่ให้ยางมันอะ
อืม
ติดมือแล้วก็กล้วยติด เราจะหั่นไปเรื่อยๆนะ วันนี้จะใช้ประมาณสัก เรา น่าจะ 6-7 ลูกก็พอมั้งลูกเนาะ
ใช่ครับ
เราต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ กล้วยดิบเนี่ยจะปอกยากนิดนึง ค่อยๆใช้นิ้วแซะลงไป เห็นไหมตัวนี้แตกแล้วเพราะว่าตะกี้มีดมันโดน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำ เพื่อที่จะให้ยางมัน
อืม
ออก แช่น้ำมะนาวนะคะ โอเค เมื่อปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นกัน เฉือนออก ก็จะมาหั่นกันนะคะ อันนี้กล้วยหวีหนึ่ง เอามีดลงไปล้างมะนาวด้วย
อืม
วิธีการหั่นนะคะ หั่นไม่ต้องบางมากนะ ก็คือลูกหนึ่งให้ได้ประมาณ สัก3 อัน แล้วทีนี้ก็กรีดเลย
นี่นะครับ
กรีดให้ได้อย่างนี้ค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นแท่ง จะต้องออกมาแบบนี้ ประมาณนี้ พับไว้ อย่างนี้เลยค่ะ กรีดให้ดูเรื่อยๆก่อนนะ นี่ค่ะ ให้ได้เป็นแท่งอย่างนี้ แล้วเราค่อยจะเอาไปทอด
เหมือนเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวค่อยมาดู อีกทีหนึ่งตอนที่ แม่ต้าทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เมื่อทำกล้วยเป็นชิ้นๆ หั่นเป็นชิ้นได้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะประมาณหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่น้ำมันตั้งไฟประมาณปานกลาง
นี่นะครับ
ใส่น้ำมันเพื่อที่จะเตรียมทอด เดี๋ยวจะลงให้ทอดให้หมด ก็ส่วนผสมเราเดี๋ยวเราก็จะไปหั่นต้นหอมเล็กๆ หั่นไว้นะคะ ไว้สำหรับทำเป็นน้ำเชื่อมอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทอดเอาลงไปก่อนชิ้นหนึ่ง ถ้าน้ำมันร้อนแล้ว แล้วก็ลองเอาลงไป เอาลงไปเลยนะคะ ยุย เอาลงไปเลยมันจะไม่ค่อยติดกัน ถ้าหั่นเป็นแบบนี้แล้วจะไม่ค่อยติดกัน ทีนี้ก็จะสังเกตดูเอาไฟ กลางๆนะคะ จะได้ทอดให้กรอบๆ เวลาเราทอดเนี่ย มันจะขึ้นเป็นฟองอากาศแบบนี้ แต่ถ้ามันสุกเมื่อไหร่เราสังเกตดูเขาจะไม่มีฟอง เดี๋ยวยังไงค่อยมาดูตอนที่ทอดเสร็จ อีกทีนึงนะคะ โอเค พอทอดมาแล้ว ก็จะออกกรอบๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็น่าจะได้ละ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้น เนี่ย ฟองก็เริ่มจะหมดแล้ว โอเค อย่างนี้ก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ อย่างนี้ ดูหน้าตาที่ทอดออกมาเสร็จสิ เหลืองกรอบ อร่อยเลย เดี๋ยวเราค่อยมาคลุกน้ำตาลอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่กระทะ ตั้งไฟกลางๆ แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไป ชอบหวานก็ใส่หวานนะ กะเอาแล้วกัน อันนี้เอาไว้เอ่ย มีข้าว เราจะคนจนกว่า น้ำตาลจะละลาย ให้น้ำตาลละลายแล้วก็งวด จนได้ที่เลย เราค่อยใส่ต้นหอมซอย เราค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ เริ่มได้ที่แล้ว เดี๋ยวก็จะใส่ต้นหอม ก็จะเหนียวเหนียว ค่อยๆใส่ต้นหอมซอย กล้วยลงเข้าไปคลุก เยอะไปปะเนี่ย เยอะไปแน่ๆ ก็คลุกไปเรื่อยๆ ปิดไฟแล้วก็คนเรื่อยๆให้มันเย็นนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมันจะเกาะเป็นหิมะ มันจะเป็นหิมะให้เราปะเนี่ย ทำครั้งแรกด้วย เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาสวยงามมาก มีเกล็ดหิมะนิดหน่อย ใส่น้ำตาลไม่ค่อยเยอะ อร่อยมากเลยค่ะ ทำครั้งแรกถือว่าใช้ได้เลยนะ อร่อยกรอบหวาน ทานไม่หมดเอาใส่ กล่องทัพเปอร์แวร์ไว้ เอาไว้ให้ลูกๆทาน ตอนที่นั่งเรียนออนไลน์นะคะ โอเคค่ะ ทำครั้งแรกถือว่าโอเคใช้ได้เลย ถ้างั้นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ